สอง
มาหน่อยมาหน่อย
เจ๊
หลังสอนอครับพี่หลังสอนอ
สอนอหลังสอนอ
กำลังไปกำลังไปเยอะป่ะเยอะป่ะ
พวกครับสิบ้าสองตัว
สองคนเองไหวอยู่แล้ว
เรียกพวกในเลยวะเจ๊ไอ้เหี้ยเนี่ย
เออเราจะเรียก
มามามากูมาแล้วกูมาแล้วกูขอสองหนึ่งได้ป่ะ
ได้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 
ไงไปบ้า
เรียกกูว่ามาละมาละเรียกกูว่ามาละ
ล็อกตีนอะไรวะครับ
ทะลุหัวแข็งปะเนี่ยเอาดีๆเฮ้ย
เออ
มันเล่นล้าแล้วมันไม่เล่นว่ะดูดิ
มันไม่กล้าแล้ว
มันรู้ไงว่ามันแบบทะลุหัวแข็งอ่ะ
ถูก
ไง
ถึงมันไปเราไม่ต้องถึงมือพี่หรอกอะไรพี่เอาเอาไงพี่เนี่ยเขายังไม่ลงเลยเลยครับเนี่ย
หมดแล้วใช่ไหม
ให้เขาเอาไปเลยเดี๋ยวเขานอนเปื่อยให้เขาเอาไปเลย
ลงไปก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
เรียกพวกมาเรียกพวกมาเพิ่มเอ้ยเรียกพวกมา
เอ้า
มาอีกหนึ่ง
ทำไมงัดได้อ่ะอ๋อกูปล้น
เอามาดิเอามาดิเอามาดิพี่ดาพี่ดามา
มาละมาละมาละ
มามันมามันดิ
เจเจออกเจออกเจออก
ละสามหนึ่งเลยละสามหนึ่ง
อุ้ยอันนี้มันเจอ
สี่หนึ่งละละ
เฮ้ยอดีพี่
มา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 ลงแล้วมาดิ
ไงละ
ก็ถึงแล้ว
หนึ่งนับหนึ่งอุ้ยไอโป้โดนมันแทงตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวกูชุบไอโป้เองกูมีที่ชุบสวยฮะชาว
เออหนูเอาหนูหนูเก็บศพแล้ว
เอากลับเลยครับหมอปากฉลามมันแรงจัดเลยว่ะโป้
ไอเจ๊ได้
ไม่ได้เล่นเลย
โอ้โหโคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ยไอพี่อ่ะ ถังแตกเลือดหมดแล้วน่ะ
ตีเลื่อนหมดเลยเหรอ
เกี่ยวปากหลามพี่แรงจริงพี่ชาย
ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรกูขออนุญาตไปโรงพยาบาลวัดต่อนะชาวล็อก
อยู่เฝ้ากันสักหนึ่งคนโป้อยู่เฝ้าวีก่อนโป้
ได้เจ๊ได้
เดินเซ็ตหยา
อย่าตุยอย่าตุย
อ๋อน้ำสองหนีได้ป่าว
เมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าถ้าเทลไม่อีโมกูคีนะ
จริงพี่เมื่อกี้โห
กี่หัวใครหัวเพื่อนเหรอ
เออไอเอาสองหนีได้ป่ะของ
ไม่ใช่ครับ
ยามสองรุ่นว่ะเยอะขโมยดีกว่าโอ้ย
ดีอ่ะ
เฮ้ยโรงพยาบาลวัดโรงพยาบาลวัดสองคนกูลงเล่นละ
กระไปกระไปกระไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ได้ยังเจ๊
ยังเหลือหนึ่งอาทิ
ของเฮดดิ้งแม่งดีชิบหาย
แต่เรา
ไปละกำลังไป
ปึ๊บอันนี้เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงหลอกแล้วก็ขี้ ไงอ่ะงง งงอันนี้หมุนเป้งเอ้ยอันนี้ไม่อยู่ ขอร้องอย่าเพิ่งมา มันมาแล้ว
พี่รักเก็บหมดปะล่ะ
ไงอ่ะโดน
จาด
หมดแล้วใช่หรอหมดแล้วหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลุมกูแบบโคตรเละอ่ะดีนะกูไหว
จริง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันแทงสองหนึ่งเลยแม่งเล่นกันเป็นจัดแก๊งม่วง
แต่พี่เป็นกว่านะ
เออกูตีแบบดูดิตัวกระเด็นเลยอ่ะ
เฮ้
โดนแย่งบ้านเลยว่ะเฮ้ย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเรียกไปไปอู่เป็นนี่ต่อเลยเดี๋ยวเรียก
งัดแม่งละไปงัดตู้ดีกว่าวะ
ตกมันเอาไปทำอะไรวะ
ชั่นพี่
โอ้พี่ป๊อปทำหน้าทำตา
มันมันไม่ได้ใช้บัตรแฟชั่น
เกินไปนะ
มีแฟชั่นของฮาโลวีนก็ใช้หัวหัวกะโหลกแรกไง เข้าใจไหมพี่แฟชั่นก็คืออีกอีกอีกอย่างนึง แฟชั่นฮาโลวีนอ่ะพี่มันใช้หัวกะโหลก
งัดแล้วนะงัดแล้วนะ
เอ้ยผมขอเป็นนี่ได้ปะ
ต้องผมเหลืออีกหนึ่งนาที
ต่อเลยต่อเลย
พี่พี่มาจะเอาเวลามาเอาก่อนก็ได้งั้นอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีริมเลต่อเดี๋ยวมันมีริมเลต่ออย่าไม่ต้องแย่งกัน
ลงกระดาษ
ผมไปไหนผมไปไหน
ริมไปไปจองริมเลน้องบางทีนไปจองริมเล
ครับผม
ไหนดิ
ปวดฉี่วะ
สารจีนใครมีคนดูอ่ะ
สายจีนเหมือนโดนงัดไปแล้วมั้ง น่าจะแก๊งฮาร์ดงัดไป
ไม่ได้ฮาร์ดมันมาดูแล้วเนี่ย ดูครับ
เหลี่ยมได้เหลี่ยม
เหมือนไอ้ม่วงแม่งเจ้ากูเป็นนี่ไอ้ไอ้
แปดนาทีพี่สารจีนแปดนาที ไปดูริมเลปั๊บ
ริมเลเสร็จสารจีนต่อ สารจีนเสร็จ
ริมเลนะฮาร์ดฮาร์ดไปริมเล
ลงกระดาษไม่มีใครลงลงกระดาษเลย ล็อบลูเพเยอร์กูปนมันนี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
น้ำ my friend
ตำรวจมาอีก
ฮาร์ดมาริมเลพี่
รอนาน
กำลังไป
ไอ้เหี้ยตำรวจยังเยอะตำรวจยังเยอะกูบอกเลย
ตำรวจเยอะจริง
เจโดนไล่เหรอ
เออกูเพิ่งหนีรอดมาตำรวจเยอะมาก
กูยังงัดตู้
มีตรงไหนว่างไหมอ่ะ
ริมเลอ่ะริมเล
ไอ้ดีมันโดนยังอ่ะ
ว่าไงครับ
ว่าสามจีนแปดนาทีนะใกล้กันเลย
ไปดู ลง
อะไรนะครับ
ไปดูให้กันเดี๋ยวไปเลย
นี่เห็นคนปล้นไหมครับ
ไม่เห็นเลยครับผมเพิ่งมามาดูเวลาเช็คตู้ครับ เฮ้ยกูจะงัดตู้แล้วไม่ไม่อยากงัดต่อหน้าแม่งเดี๋ยวแม่งจับ ตำรวจมันเฝ้าที่งัดตู้กูกูไปเผลอกดปล้นคนเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมันเฝ้าที่งัดตู้กู ชาวล็อก ชาวล็อกฮะ
เดี๋ยวพี่
หลวดมาแน่
ๆอะไรอ่ะ
มีแกงจะเอาแล้ว
เราให้ทำไงอ่ะ
ไม่มีแล้วมั้งครับคุณตลอ
เมื่อกี้เคสมันเด้ง
มันไม่มีใครแล้วนี่ครับ หมอเขาเอาไปแล้วหรือเปล่า
เอาไปแล้วมั้งสันเนี่ยไอ้ลงกระดาษ
อ๋อละตายยัง
ไม่ผมผมไม่โดนไร
หมอเห็นไหมครับ
มีคนงัดไปแล้วพี่ไอ้ตรงเนี้ย
มันสองเคสใช่ไหมหมอมันเข้าไปแล้วครับมีคนเอาไปแล้ว
อยู่ตรงเนี้ย
แล้วพี่ลงกระดาษที่ไปไหน
ผมตอนแรกผมเห็นหมอเอาไปแล้วครับ
ไอ้อะ สาวจีนมีคนเอายังอ่ะ
แล้วมั้ง เดี๋ยวมาดู
กูให้แม่งไล่เลยแล้วกันในสัตว์มา
โดนหลวดไล่แน่เลยว่ะอุปนี่หลวดมาแล้ว
จะมาเหินโอเวอร์ไหม
สาวจีนสาวจีนมีคนนึงน้องมา
เออโอเคไปไป จัด
ถ้าลงมาเมื่อกี้โดนผมด้วยนะ
ห้าห้าห้า
ถ้าโดนถ้าลงมาเมื่อกี้โดนผมด้วยนะ
พี่ไล่ไล่ก็ได้นะ เอ้ยพี่มาก็ได้
มาแล้วเนี่ยอู
มาโดนเหรอ
เออพี่ไปช่วยพี่มาก่อนไปช่วยพี่มาเลยไปช่วยมาเลย พี่ไอ้ไหวอยู่ มาช่างแม่งไอ้เหี้ย เพื่อนมันเรียกเพื่อนแล้วนะ
มันมาแล้ว
โอ้
เราจะแอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไอ้สารจีน
ใกล้ๆเราไหม
ที่รักก็สุดให้ผมดูตลอด <laughs> โอ้โหคอยสีชาวล็อก
พี่มาโดนไล่ยัง
ไม่โดนไล่นะชาวล็อกกูเหมือนจะไม่โดน กูเหมือนจะไม่โดนไล่นะ
ยังไงอยู่หรือเปล่า
กิ๊กกิ้ว พี่มาโดนเปล่าพี่มา
เห็นมันกิ๊กกิ้วนี่
สุดแล้วครับสี่คัน
ไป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 ต่อเลยไปต่อเลยไม่มีไม่มีใครโดนไล่
สารจีนโดนนะสารจีนโดนสารจีนโดนสารจีนโดน
เข้ามาละมัน
สารจีนไปสารจีนสารจีนสารจีน
เล่นเลยเล่นเลย
ของัดก่อนได้ว่ามันหนึ่งนาทีอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปยื้อไว้ก่อนเดี๋ยวกูไปยื้อไว้ก่อน
ได้ได้
ใครกำลังขับรถไปเรเบลวะโดนนั้นอะ
สารจีนใช่ปะกูจะได้ไม่เก็บของกูจะได้ลงไปเล่น
เออกูยังไม่เก็บกูยังไม่เก็บ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึง
เหลือคนเดียว
เดี๋ยวผมไม่ได้ผม
เดี๋ยวไปเล่น
โอเคโอเคเลยเลย
โอ้คนเดียวเองกูไปเก็บของละ
หมดแล้วใช่ปะหมดแล้วใช่ปะ
เดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
เกิดอะไร
ถ้ากูไปถึงแล้วยังไม่จบทุกคนหลบทางกูเลยนะ
เอ๊ะ
ขวาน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 
โอเคได้มากูมาละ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  กูมาละ
ไปเจดีเซไป สวย
โอ้
ไอ้เรา
อะไร
มาดีสามมาดี
โคตรติดโชว์อ่ะช่วงเนี้ยติดแอคจัดอ่ะโคตรแอคอ่ะ
เต็มคาราเบล
ได้ได้กูคอยมาสี่อันอ่ะเต็มคาราเบลเลยอ่ะ นี่นะ
ตู้ไหนต่อ
เหินนี้นะผมจะสอนไว้มาจากหลังตึกแดงเบาๆอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้เด้งหนึ่งทีปุ๊บ
ไฮไลท์งั้นละ
กดบูทนะครับกดบูทตรงนี้
ไอ้ทีงัดไอ้เนี่ยไปแล้ว
หมดหลุดเลยใช่ปะ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหวันนี้
มีคนมา ยัง
ให้ไปเร็ว
ที่ไหน
เยอะป่ะเยอะป่ะเทลเยอะป่ะ
ตอนนี้ตัวเดียว
คนพี่
ตัว
เวงที่ไหน
สาจีนสาจีนสาจีน
รอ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 
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวที่
เดี๋ยวพี่เอาตัวช่วย ปิดไม่ได้มันขึ้นมาครบ ไปเลยไป เกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน
ไล่กู
รีมาจะรี ไม่ไม่เอ้ยเอ้ย
เกือบ
ตอนแรกกูช่วยไม่ได้นะกูต้องกดไล่สองคัน
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่เก็บของแป๊บนึงน้องใช่ ดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ไว้ใจพี่อย่าไปคิดมาก
เลยใช่ปะ
เอาหมดละ
การจีเหลือประมาณสิบห้าแล้วมั้ง ไงดีเจ๊พาหนีหน่อยดิ
ได้ มึงไม่เอารถแรงๆ
ไหวไหวไหว
พอได้เออพอไหวโยเดี๋ยวเหินนี่เลยเหินนี่เลย
อิ่มอิ่มอิ่มหนำสำราญป๊าบ
แต่สามห้าชัวร์
เกอร์ไหวอยู่เฮียเอาคนนี้ได้ปะวะ
ไอ
เราหรือกูคนนี้หนีแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
หลดละหลดละ
ไอทีนไอทีนมาไหนไอทีน
สี่สิบห้า
พี่เพนเยอะบ้างวะขอแบ่งกันดิ
เวอร์จัด
เหลือสิบอันสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยสิบสองอัน
ซื้อปะ มาไปซื้อป่ะพี่มา
ต้องเก็บแป๊บ
เลโมเนต
ปะล่ะ
ซื้อซื้อซื้อผมซื้อ
ไปได้โทรศัพท์กันไปล้อคน คุณเล็มๆเข้ามาเที่ยวที่นี่บ่อยเนาะช่วงเนี้ย
ตำรวจมาหาผมนะ
ขอไปรีหลอดแป๊บนึง
โหรถหมอ
คนงานเยอะจัดอะเฮีย
เป็นเหมือนเมื่อกี้ส้มหยุดเลยอะ ขอบคุณบิ๊กครับ จริง รถหมอยังแข็งไงเฮีย
มาบ้างไม่มาใช่
หัวใจเจ้า
ปลดหลุดแล้วต้องไอ้ดับแล้วป่ะพี่
สวัสดีครับ
มันไม่รู้
สวัสดีครับ
มันไม่รู้
คุณคีระผมถามหน่อยดิ
ว่าไงครับ
ผมไม่รู้ไม่รู้ ไอ้กรณีเป็นงัดตู้คอนเทนเนอร์อะ story งัดตู้คอนเทนเนอร์กิจกรรมถ้าตำรวจไม่สิบอันนี้ปล้นได้ไหม
ถ้าตำรวจไม่สิบ ไม่มันมันมันปล้นไม่ได้ครับแค่ผมอะ มันมันมีคนพลาดไงคนในแก๊งผมอะ แบบ
อ๋อ
แบบแก๊งอื่นเขาตายตอนที่กด G อะครับมันก็เลยแบบปล้นปล้นผสมกับงัดตู้ไปเลยอะ
อ่าอ่าแต่เมื่อกี้มันมีเคสปล้นไงก็เลยสงสัยว่าเผื่อเผื่อแบบไอ้นี่ไงผมจะได้แบบ ได้โฟกัสอะไรอย่างนั้นเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับเข้าใจมันปล้นไม่ได้ครับปล้น
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับเฮ้ยมันก็ปล้นได้นี่เหรอใช่ปะ เออไม่เป็นไรแสดงว่าหลอกนายอินเขาเรียกหลอกนายอินเขาเรียกหลอกนายอิน เฮ้ยงัดงัดตู้นี่มันปล้นกันได้ปะ
ไม่น่าได้นะพี่
อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่กิจกรรมบ้างพี่กิจกรรม
มันไม่มีกฎนี่ผมยังไม่เห็นกฎ
จริงๆมึงก็ปล้นได้อ่ะ
พวกพวกเอาน่าเกลียดเลยอ่ะได้เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
แต่มันจับ
โทษครับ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 
ลองลองปล้นดูดิละจะได้รู้ว่าปล้นได้ไม่ได้
ดีครับโทษครับโทษครับ
สวัสดีครับดีดีครับดี
เลือดไหลหมดตัวเลยพี่ลาโอ้
ขัดเมมไม่แค่ผมเมมเลยอ่ะผมเมมเลยอ่ะ
พี่ลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เพื่อนเราปะเนี่ยไอแมว
จุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่ง
นายจุ๊บเหม่งลองจุ๊บไปแมวดิจุ๊บเหม่ง โอ้แม่งค้างเหมือนกันเลย นายจุ๊บเหม่งลองจุ๊บไปแมวเร็วจุ๊บเหม่ง
จุ๊บแมวไม่ได้
จุ๊บแมวเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนมแมวหาย
นายจุ๊บเหม่งจุ๊บแมวเร็ว
เดี๋ยวจุ๊บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนมแมวหาย ได้จุ๊บแมวแมวใช่
ไหนจุ๊บแม่งลองจุ๊บแมวดี
จุ๊บไม่ได้
ทำไมจุ๊บไม่ได้อะ
จุ๊บไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนมแมว
ไหนจุ๊บพี่ดิจุ๊บพี่จุ๊บพี่
พี่อะไรนะเหรอ
จุ๊บพี่ดิเออ
จุ๊บว่า
เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบขวบ
อายุเท่าไหร่นะ
สิบขวบครับ
สิบขวบแล้วน้องแมวอายุเท่าไหร่น่ะน้องแมว
อายุสิบห้าขวบ
โอ้ยห่างกันตั้งห้าปี
เป็นเพื่อนกันได้หนูเรียนอยู่อนุบาลสองเท่าจุ๊บเหม่งเลยเพราะว่าป๊าป๊า
โอ้ย
เบื่อ
บ้าส่งเรียนช้า
ใช่เหรอ
ป๊าของแมวส่งเรียนช้า
แล้วจุ๊บเหม่งทำอะไรน่ะ
พร้อมกันผมเพิ่งไปเติมเลือดมาแล้วก็เจอแมว
ไปเติมเลือดมาแล้วก็เจอแมว
นะครับ
แล้วพี่กีรับไปไหนมาคะ
พี่จะไปเติมเลือด
โอเคค่ะไปเติมเลือดก่อนเลยหนูไม่กลัวแล้วค่ะ
โอเคเจอกัน
โอเคค่ะ
มีคนใส่ปลอกขาคุณตำรวจ
อะไรครับเนี่ย
เขาจับด้วยนะระวังนะอุ้ยซีนายเป็นสูตรเล่นฮัลโหลครับซีนาย
ครับ
เปลี่ยนสีสูตรเหรอครับวันนี้
โดนครับโดนโดนมา
โดนโดนโดนแก๊งไหนครับ
โอ้
โดนแก๊งไหนอะครับ
โดนช่วยกำลังลังล้มเลยล้มปุ๊บทิ่มปั๊บเลย
โดนแก๊งไหนอะครับ
นิรันครับนิรันนิรัน
ยอมได้ไง
ไม่ได้เข้ามาแล้วเข้ามาตอนช่วงกำลังล้มมาดิมาตอนเจ็บอะ
เอาคืนเอาคืนครับ
โอ้รอรอคืนอยู่เลย
ไม่แต่สูตรนี้สวยนะผมว่า
ผมไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ครับครับ
คนคนก็สวยใช่ไหม
สูตรสวยมากเลยครับคนไม่ค่อยเท่าไหร่
อะไรนะครับสูตรสูตร
ใช่ครับสูตรครับสูตร
สวยเหมือนคน
ทำไมมันสูตรสวยจังวะ
ผมว่าถึงนี้คงไม่น่ามีใครมาจิ้มผมแล้วมั้ง
สูตรโคตรสวยอะมาดูดิ
โอเคเปลี่ยน
สวยจริง
เออทำไมมันสูตรมันสวยจังวะ
ตัวนี้เดี๋ยวน่า
ทำไมถึงเปลี่ยนสีอ่ะ
สวยเดี๋ยวน่าจะย้าย
โอ้ยโดนครับโดนโดนชิงครับโดนชิง
โดนใครชิงอ่ะ
นิรันครับนิรัน
ยอมได้ไง
นิรันแก๊งอะไรวะนิรันอ่ะ
คนละสีนะไม่ใช่เหรอวะ
นิรันมันสีอะไรวะ
แก๊งนั้นมันออกสีเขียวๆ
ตอนตอนเอานั้นผมไม่ไงผมผมไปชิงเขามาผมไปชิงเขามาก่อนเขามาเอาคืนไงโดนคืนไงครับโดนคืน
โดน
ไหวไหมฮะชาล็อก
โอ้ไหวครับไหว
ซีนายไหวไหมฮะตอนเนี้ยตอนนี้เหลือกี่คนครับตอนเนี้ยขอสัมภาษณ์
สามสิบสามสิบ
โอ้
มีอาวุธกันยัง
สองอยู่
มีครับมีมี
ผมว่าสีนี้สวยนะเว้ย
โดนแบบกำลังเจ็บพอดีพอเจ็บปุ๊บซ้ำปุ๊บเลยเดินมาซ้ำเลย
ดูดิสวยนะเว้ย
ไอ้นั่นน่ะเหรอที่มีปลอกแขนน่ะเหรอใช่ป่ะใช่แก๊งนั้นป่ะคนละแก๊งเหรอ
ครับไม่ใช่ไม่คนละแก๊งคนละแก๊งนี่เขาอยู่ tier หนึ่งแล้วมั้ง
ตอนนี้เราอยู่ tier ไหนวะมะ
tier หนึ่ง
tier หนึ่งไม่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก็ได้เห็นมั้ง
เขาไม่ได้ airdrop เลยเหรอ
นี่เล่นเล่นเล่นแต่เล่นแค่ลูกสามทุ่ม
นี่ครับพี่ไอ
นะครับ
เจอกันประจำเลยตึกตะปูน
มีฟอสปะ
ผมมีของเกาะขายนะเจ๊
ของเกาะมีแล้วอ่ะขาดแต่ฟอส
ผมไม่มีเหมือนกันวะ
เฮ้ยสูตรมันสวยจังวะ
สูตรเอามาทีมหญิงครับเลยได้มาสุดเห็นสวยดี
เท่จัดอะไม่
ก็คือใครอันเนี้ยคนทักทั้งเมือง
แต่ไม่ได้ดิสีนามันต้องเป็นสีน้ำเงินดิผมว่าผมยอมไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ใส่สีนี้ไปโดนทิปเด็กจิ้มอีกนะ
จะโดนไหนเนี่ย
ดำๆไงแบบยิ่งเป็นตอนคืนมืดๆอ่ะ
ผมไปถามสภามาแล้วตอนนั้นผมจะเล่นกับอีกแก๊งหนึ่งเหมือนกันสีอย่างนี้เลยที่เป็นกาแล็กซี่อ่ะเขาบอกเล่นไม่ได้แบบโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยเอา
ดูนะเราเราต้องปรับวง
น่าจะไปโดนแก๊งไหน
เราปรับวงเนี้ยสวยจังครับสวยจัง
สูตรครับสูตรสูตรสูตรครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สูตรสูตรเหรอ
แฟนมันนี่หว่า
สูตรสวยครับสูตร
ใช่ครับใช่ใช่ไม่ได้ยินได้ไงวะไอ้เหี้ยวงตะโกนกูเล็กใหญ่ยังวะสวยโพด
ผมผมไปก่อนนะครับไม่เจอครับ
น่ารักเออสูตรสวยโพด
อะไรนะสูตรน่ารัก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ละ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แฟนมันนี่หว่าเฮียชาวล็อก
ดูมาดุมดู
มีใครจะหน้ากูไหมกูเหงา
ดูปลาดูปลาดูปลาดูนี่ปลาดู
กูเก็บรถแป๊บ
ไอ้นี่ใครวะทางซ้ายเนี่ย
ของเกาะขังจัด
ไงอ่ะไงอ่ะทีเดียวด้วยเมื่อกี้บอกดีอ่ะ
ได้ข่าวว่าไปขึ้นเกาะมาเหรอวะ
เออได้มาหาจุดแล้วเพื่อนได้มาหาจุดละ
เย้สุดจ้า
ไอ้ละดูดูแมวดิ
ถั่วงอกถั่วงอกอย่าไปคุยกับคนนั้นเขานะระวังนะถั่วงอก
ว่าคนนี้ลูกใคร คุณลองถามสิว่าลูกใครคุณลองถามดิ
ไปบ้านเที่ยวบ้านผีสิง
ถั่วงอกเอ็มมีหมาม้าโลเหรอ
มาถามดิว่าลูกใคร
ฮะใครถั่วงอก
เอ้ยไม่ใช่เอ็งชื่ออะไรนะเอ็งชื่ออะไรนะพี่ลืม
จุ๊บแมง
เออจุ๊บเมง
ลูกใครบอกไปบอกไปลูกใคร
ก็พี่เดมๆบอกว่าป๊าป๊าหนูชื่อว่าช้างว้าว
ฮะ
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 ไปป๊าป๊าที่จากว้าวไปก่อนเลย
ชักว้าว
ไม่ไอ้ถั่วงอกไอ้เด็กนั้นนะผมลืม
สงสัยจะเข้าบ้านผีสิงรอบสอง
มีวิธีทำให้ไม่ง่วงไหมพี่ มีวิธีทำให้ไม่ง่วงไหมใช่ไหมมีกินกาแฟกาแฟก็ไม่น่าช่วยหรอกลองเอาเออพวกพวกแบบที่บ้านที่บ้านมีปืนไหม
ทำไมคนในแก๊งมันหายไปเยอะจังวะ
แก๊งใคร
แก๊งเราอะ
ใจ จากอดีตและขอดวงดาว ให้ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉัน บอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำนั้นความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วย บอกที ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอย มัน ยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉัน ว่าตอบไม่ได้ไหม ให้ พรุ่งนี้ เขากับฉันนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ
ว่าไง
ฮัลโหล ฮัลโหลครับคุณคิระ
โอ้ย ว่าไงครับว่าไงครับ
ได้ยินได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
คุณชักนมอยู่ไหมอ่ะ
ทำไมอะครับมีอะไรหรือเปล่า
คุณชักนมอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อป้าครับจะฝากเลี้ยงลูกหน่อยเพราะว่าเขาเคยบอกว่าเขาแบบ เขา ฝากฝากเขาเลี้ยงได้อะไรเงี้ย
โอเคครับรอเขามาแล้วกันคุยกับเขาเองแล้วกันนะครับ
มีมีเบอร์ไหมครับมีเบอร์ไหมขอเบอร์ขอเบอร์เขาไว้หน่อยได้ไหมครับ
ทักข้อความผมมาแล้วกันครับ
ครับได้ครับ